สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการ Gamer ที วี ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Lego Super Marvel Hero เอ้ย Lego Marvel Super Hero Overload นะครับ วันนี้เราจะมาลองดูนะครับ เห็นคนเขาบอกว่าเกมนี้เหมือนแล้วครับ วันนี้เราจะลองมาพิสูจน์กัน เอาเลยครับ New Game Yeah กด Yes เข้าไป เราจะมาดูกันครับว่ามันเหมือนเหมือนจริงที่เขาพูดกันหรือเปล่า โอเค นั้นเราลุยกันเลย แล้วก็อยู่นั่นเลยครับ Silver Red เอ้ย ไอตัวหน้าผมรู้จักนะครับ มันชื่ออะไรนะ Silver อะไรอะ Silver Board อะไรอะ Silver Red Board อะไรอะจำไม่ได้นะครับ Harris Carrier นะครับ ผมก็หนึ่งในตัวยงของผลงานของ Marvel เลย ผมชอบติดตามมากๆ Iron Man น่า จะเป็นภาคสูง
Sorry, Surfer dude, but you're headed for a wipeout.
ขอโทษนะฉันให้นายหนีไปไม่ได้ หรอก
Iron Man.
Iron Man
I'm reading an incoming ship.
Nick Fury จัดการให้สลีกลับ
Watch out!
มา
It's about to open fire!
ระวังข้างหน้ามีศัตรู ยิง นี่ Iron Man จะตูม เฮ้ย ล่วง
Tony, are you all right?
โทนี่เป็นไรหรือเปล่า
Ow,
อ้าว อ้าว
ow, and more ow.
ไม่เป็นไร เครียดมึงเครียดเที่ยอะไรเนี่ยฟิวรี่ นี่นะครับ เราอยู่ที่ปราสาทครับ ตัดเข้ามาอีก cutscene หนึ่ง
These cosmic bricks, the world will be mine to rule.
ด็อกเตอร์ดูม
But first,
ศัตรูตัว ฉกาจของ Fantastic Four
I should probably prevent it from being destroyed.
ฮ่าฮ่า
This would have been much easier had you captured the board intact
ผมแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับแต่
rather than blasting it to pieces.
ก็ช่วยกันดูหน่อยนะครับ
The Avengers showed up.
ผมจะ พยายามแปลให้ทุกคนได้ดูเลยนะ ครับว่า
They know how to ruin every good evil plan.
มันแปลว่าไง นะครับ ผมพยายามแปล ให้ได้นะครับ
Your plan is still
ข้าข่าวครับ หนูไปกินแล้ว
fantastic.
A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous.
จะเริ่ม แผนการ
I've hired every villain,
ตบฮ่ามุกมุก เป็นมุกนะครับ
bad guy, and dark minion I could find to help assemble
อันนี้คือรายชื่อของพวกที่
Doctor Doom's Doom Ray
อยู่ใน แผนการของด็อกเตอร์ดูมอะไรก็ดูไปหมด
of Doom.
ด็อกดูมดูมเรอะไรก็ดูไปหมด
Certainly a mouthful, but all right.
แล้วเราจะเริ่มแผนการเมื่อ ไหร่
Speaking of that...
Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon.
เดี๋ยวนี้ เลย แผนการนะครับจะว่า
As you command, O most doomful one.
ด็อกดูมจะเริ่มตั้งแต่คนแรกคือคนเสื้อ เขียวนี่ถ้าจำไม่ผิดก็ ใครครับ เพราะว่า มันมันเป็นตัวเลโก้ครับ มันดูยากครับ ต้องอ่านชื่อภาษาอังกฤษเอา
Once you bring me some of those cosmic bricks!
Why didn't they make me the supervisor here?
ตรงนี้ผมจะไม่ขอแปลนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆ
That guy's got sand for brains.
ครับ เกี่ยวกับเจ้ามาสั่งค่าอ๋อแซนแมนครับผมไอ้คนที่ถือคอแล้วพูดเมื่อกี้นี้ <laughs> เอาหัวมุดตายขาสั้นเลย <laughs> นะครับพระเอกของเราคือคุณโทนี่สตาร์คหรือว่าไอรอนแมนมาร์คที่สองนะครับ
Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal.
ตรงนี้ก็ มีภารกิจใหม่ต้องจัดการพวกมัน ฮิวฮิวอ้ายช่วยฉันด้วย <laughs> ตัวเรียกโอ้โหเอฟเฟกต์เหมือนมากครับเหมือนจริงเกี่ยวกับกราฟิกเนี่ยผมยอมรับเลยว่าเหมือนจริงๆครับ ได้เลยเต็มๆถ้าเกิดผมไม่คิดว่าเป็นเกมก็ประมาณหนังนะครับ
Hulk, you have to remember to look before you leap.
มาดีๆไม่เป็นเหรอฮัก <laughs> เย่ชาวล็อกชาวล็อก ความ Abomination นะครับคนนี้ไอตัวนี้นะครับ Abomination The Hulk The Incredible Hulk
I know, bad guys.
ฉันยกให้นายเลย
The SHIELD folks think we need to formulate a careful plan
ฮักจัดการมันซะ ไปเลย
using...
เฮ้ย
Or we just smash our way.
เอออย่างนั้นแหละ
Good plan.
พังให้แหลก
Welcome back to New York, gentlemen.
ตึกโทนี่สตาร์กอยู่ข้างหน้านะครับ Stark Tower นะครับ
Look at this mess.
เห็นชัดจ่าอยู่ข้างหน้า
Didn't we just clean up this city?
กดเก้า บังคับนะครับ A คือเรียวออกนะครับ Please use please อ๋อไม่เป็นไรครับ ผม
Maybe you could try some heavy lifting.
ซัดแหลก ถ้าเกิดเรากดเข้าไปค่ายรถแล้วกดตัว K มันก็จะยกรถแล้วถ้าเกิดกดตัว K ที่มันก็จะทุ่มแบบนี้เลย ต่อย
Witnesses on the ground say Sandman's got hostages at the station.
อย่าขวาง มนุษย์ทรายเหรอกูชอบจังเลยเนี่ยอือเตะยิ่งกว่าโรนัลโดยิ่งยิ่งกว่าโรนัลโดเปลี่ยนตัวกดตัว U นะครับ Repulsor Repulsor นี่เอาไปอืออือไอรอนแมน Unibeam Unibeam Attack นะครับคือ
Just as well I charged my batteries this morning.
เป็นภารกิจในตอนตอนนี้นะครับให้
Think it's gonna be a long day.
จากการใช้ Unibeam Attack ส่วนไอรอนแมนให้กดตัว H ค้างเพื่อใช้ไปที่ Silver Lego เพื่อการประกอบนั่นเอง
Whoa! So that's what that button does.
ส่วนไอรอนแมนให้กดตัว K ใช้ Unibeam นะครับกดตัว A ค้างไว้นี่นะครับจะเป็น Unibeam แบบนี้เป็นไงล่ะครับและนี่ครับตรงนี้ก็ ให้ The Hulk The Hulk ให้กดตัว
There are a lot of enemies around.
K นะครับนี่จะตบแบบ
Try using...
นี้
Nothing else around for you to throw?
K
Try ripping up the ground.
แล้ว K ย้ำๆครับเย่ตามที่มันบอกเลยครับเพราะว่าเกมนี้มันก็เล่นไม่ยากครับถ้าเกิดอ่านเป็นรู้วิธีหลักหลักการเล่นนะครับไม่ยากผมขอเป็นไอรอนแมนนะครับ
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
เพราะมันบินได้มันได้เปรียบแล้วคว้างมาเลย Abomination
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
คว้างมาสิวิ่งชนแม่งนี่เลยมา
You threw that car like it was some kind of toy.
มา มาตรงนี้ให้ใช้ Root and
Big guy,
Abomination นะครับ ต้องระวัง
you better handle this.
เขาบอกว่าต้องระวังนะครับว่าอย่าให้ตรงนี้ให้กดให้กดตัว K นะครับเพื่อการประกอบสิ่งของแล้วเราก็จะได้เงินนะครับเพื่อทำ
This might require some extra muscle power.
เงินนี้ก็ใช้ได้ เยอะนะครับเอามาเป็นไอเทมหรือว่าใช้ซื้อรถหรือว่าอะไรก็ได้นะครับแต่เราต้องให้จบภารกิจก่อนโอเคนะครับเย้ฮ่าฮ่าซับอย่าขวางให้ Incredible Hulk กด K แล้วก็ K ย้ำครับผม K ย้ำฮ่าเฮ้ยอือเคลื่องทิ้ง Abomination อืมกระโดดสวนรถเลยแบบนะ โอ้โหแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย Abomination <laughs> เริ่มครับจบ cutscene แน่นอนนี่นะผมว่าแล้วให้บังคับตุ่มนะครับกดตัว H ตามที่บอกเลยกด K K ย้ำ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 เย้กลับไปเยอะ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 นี่ต่อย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  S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  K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  ไม่เอาไม่เอาอย่าต่อยตัวเอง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 ฮักหมัดพิฆาตนี่ฮักฮักแอนด์ดรีมนะนี่หลับเลยสิ Abomination เออเออ กราฟิกใช้ได้มากเลยครับตรงนี้โอ้โหผมชอบมากเลยนะเกมแบบนี้โอ้โหกราฟิกดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะแซนแมวเอ้ยไม่ใช่แซนแมนครับ <laughs> เป็นมุกนะครับอย่าซีเรียสอะไรมากเราต้องทำให้เกมนี้ คลืนครับผม
I think I'll give you a hand.
ฮ่าแกผ่านมือพวกนี้มาไม่ได้หรอกฉันสร้างไว้เพื่อแกโดยเฉพาะจัดไป
Or There's sand everywhere.
ตอนนี้เราเป็น The Incredible Hulk Checkpoint นะครับให้กดตัว
This won't be a day at the beach.
K แล้วก็ save ไปขอลา save เย่ save แล้วครับมาเลยไอ้พวกแซนแมวพวกมนุษย์มมนุษย์ทรายมนุษย์ทรายเย่เออเจ้าให้ Incredible Hulk up เดี๋ยวตรง K ตรงนี้แน่นอนนี่ครับให้กดตรงนี้นี่ครับแล้วก็กดตัว H เพื่อปา
You can't beat me.
ตรงนี้ให้ใช้ Iron Man นะครับเพราะว่าภารกิจมันสั่งนี้แล้วก็ให้
I've already won, hands down.
The Hulk กดตัว K นะครับถ้าถามว่าผมผมผมรู้ได้ไงนะครับเพราะผมเคยเล่นมานิดนึงแล้วผมก็ไอ้นี่นะครับผมผมเล่นมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ยังยังจำจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ผมใช้หลักการอ่านภาษาอังกฤษ โอเรียบร้อยไม่เป็นไรนะครับของมันจะออกมาให้เรา spawn spawn ให้เรามาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ spawn ให้เรามาแล้วเราก็ต้องกดตัว K ดึงเหมือนเดิมครับดึงออกมาแล้วไอ้ปลาครั้งนี้ไม่พลาดนะครับเมื่อกี้ผมแค่ลองให้ดูครับว่ามัน spawn ออกมาใหม่ได้ไม่ต้องกลัวครับว่าว่าว่าจะผิดแล้วจะเริ่มใหม่ไม่ต้องกลัวนี่ปังแม่งเลยฮ่าฮ่ามามีใครห้าวยาสวงรถไฟรถไฟสายด่วนเหรอไม่กลัวหรอก
We have an unscheduled arrival in the main terminal.
ลูกน้องฉันสร้างพวกสมุนพวกนี้มาให้พวกแกแกผ่านไปให้ได้เลยโอ้โหขี้กากเลยหนูไปนี่ยิ่งยิ่งยิ่งกว่าโรนัลโดทุบทุบทุบโหหยิบตัวหยิบตัวหยิบหยิบตัวไม่ไม่ใช่ง่ายๆเลยไม่ใช่ง่ายๆเลยนี่เตะยิ่งกว่าโรนัลโดโย้ยฮักสเมธเออเย้นี่แน่นี่แน่นี่แน่เหลือหกตัวฮักสเมธเรียบร้อยเหลือสี่ตัวครับด้านบนเลยผมจะใช้รีวอเซอร์ครับยิงเรียบร้อยครับครบศูนย์ เยี่ยต่อไปแล้วก็ อะไรกันแ ซนแมนมึงนี่
Looks like the writing's on the wall for you guys.
สรรหาสร้างแต่ละอย่างมาให้กู เขา กำแพงนี้ฉันสร้างมาให้เพื่อนนายโดยเฉพาะเลย หวังว่าแกคงจะสนุกกับมันนะ กูไม่สนุกด้วย กูกูเกลียดกำแพง เกลียดกำแพง เกลียดกำแพง เย่เย่เย่
Profound.
อ๋อ เพราะว่าให้รีบ ตรงนี้
Huh.
เย่แล้ว ก็ให้
At least I know a good spot for beach volleyball next week.
ประกอบอีกแล้วครับ อะไรเหรอเนี่ยมันคืออะไรหรอ อ๋อ เคยเห็น เคยเห็นครับ มาเพราะมันคือปืนฉีดน้ำนั่นเองทรายเจอน้ำทรายเจอน้ำ มันจะเป็นยังไงวะ เออ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวๆแบบนี้มี The Incredible Hulk เราคนเดียวนะครับ ตัวเฮดเลย ทะลวงไป มา มา แซนแมน ดูนะครับ คุณผู้ชมดูเลยครับ มันสรรหาจริงๆเลย มันก่อนมันจะสร้างแต่ละอันมาให้ผมเนี่ย ได้เรื่องเหรอเฮ้ย มึงไม่น่าไปใช้นี่กับมันเลย เห็นไหมน่ะ มันใช้ กระสุนทรายมาแล้วไอรอนแมนจัดการ
Well, there's something you don't see every day. A large building I don't own yet.
เย้ ถ้าเห็นเห็นไอ้ลูกศรสีขาวอย่างนี้แสดงว่ามันต้องไอ้นี่แล้วนะครับ ว่าคุณคุณก็ต้องสังเกตแหละครับว่ามันต้องปล่อยพวกนี้แน่นอน ดูดูอันที่มันเตะตาพวกท่านแหละครับ มันถึงเฮ้ยยิงดิ เราก็ไม่สามารถยิงมันได้นะครับ เราต้องทำลายนะให้ได้เท่านั้น อย่าเราต้องมีเข้าไปใกล้ๆ ยิง เก็บรวดเลย เฮ้ย ไอ้หลบหลบหักหักเย่หักหักคุ้มกันหักคุ้มกันหักคุ้มกันเร็ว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 ฮ่าฮ่า นี่แหละครับ ความมันของเกมนี้ ของเกม lego นี่ก็หาโหลดได้นะครับ ไม่ว่าจะซื้อแผ่นหรือว่าโหลดโหลด ตามไหนก็ได้ครับ เย่ลบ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  กดตัวเค นี่ทะลวงสิ เฮ้ย แถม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  อาจมีสะดุดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า frame rate มันอาจอาจจะต่ำเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่ากันนะ <laughs> ไปด้วยกันเลยแซนแมนพาไปแล้ว <laughs> เฟกเหมือนมากนะครับผมพูดจริงๆเลย ถ้าเกิดทุกคนได้เล่นนะครับ ทุกคนจะนึกถึงว่าเกม จี ที เอ ไอ วี
So much for taking the subway down to the Bugle.
โอ้โห นั่นมันอะไรกันนะ
Guess I'll just have to fight my way through.
เออ อย่างนี้ต้องแจมตรงไหนแล้ว โอ้โห สไปเดอร์แมน นี่ฮาสุดยอด เย้ นี่ สไปเดอร์แมน โอ้โห ไฟฟ้าช็อต ดึง ดึงสไปเดอร์แมน เย่ ช่วยลงมาได้นะครับ ส่วน
Thanks for swinging by, Spider-Man.
ส่วนไอ้แซนแมนมันจะทำไง
You Avenger guys are really great at making a mess.
ว่าไงเพื่อนไม่ได้เจอกันตั้งนานอ๋อ เฮ้ย
Hey, I just replaced that.
เฮ้ย จะปาอะไรระวังกันหน่อยดิโหชิบหายมันจะฆ่ามึงเฮ้ยจะบอกมันนี่นะว่าให้ปาไง อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะครับเพราะ เพราะว่าถ้าเกิดพูดพูดแบบว่าพอไปมันก็มันมันก็ไม่ล็อกครับ แล้วมันก็ไม่มันต้องเล่น แบบนี้ครับ
I always knew there was a real buzz around your name, Tony,
ครับเราก็มีไอคอนตัวใหม่ เพิ่มมาเลย
but this is taking things a little too far.
นั่นคือ Spider-Man แน่นอน ไม่ต้อง
We've got to shut off the power.
ถามเลยครับว่าตัวอะไร Yeah
Pepper always says I get in my own way.
Checkpoint checkpoint นะครับ แล้วตรงนี้ก็นี่นะครับ ให้ไฟล์เป็นของ
My spider sense again.
Spider Sense ของ Spider-Man นะครับ
What is it?
นี่ครับกดตัว K ก็จะปีนกำแพงได้ เย้ เยอะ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  ตัวนี้ให้ให้ให้กดตัว K แล้ว K ย้ำ K ย้ำ K ย้ำ นี่นะครับ มันก็จะลงไป นี่ ชัวร์ๆครับ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้แล้วเด้งๆแล้วมันไม่ยอมหายแสดงว่าเราต้องประกอบมันนั่นเอง กระโดดลงไปเลยชุดเชื่อประกอบเลย ผมปีเตอร์ปักเกอร์ผมก็ประกอบได้เหมือนกัน กด ตัว J เหรอครับ จากนั้น The Hulk เขาบอกว่าให้ใช้เปลี่ยนเป็น The Hulk The เขาให้เปลี่ยนเป็น Bruce Banner นะครับ เพื่อให้กดตัว K แน่นอนนั่นนะผมว่าแล้วแล้วกด K ย้ำนะครับ เพื่อดีดตัว ทำลายเครื่องไฟฟ้า ดีดตัวทำลายเครื่องไฟฟ้าแบบนี้ ผมตอนนี้ผมก็เป็นหวัดนะครับ ผมไม่ค่อยดีอ่ะ ตอนนี้ร่างกายไม่ค่อยจะดีเลย ไข้กินอ่ะ เป็นไข้แล้วมันก็หายากด้วยอ่ะ โอ้ อาร์แมนทำหน้าที่ยิง ตรงนี้ก็นี่เลยครับ จุดประจำ นี่นะครับ เราก็จะยิงแล้วพังไป แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นฮักครับ กระโดดเลย อ๋อ ไม่เป็นไรแล้ว เปลี่ยนเป็นสไปเดอร์แมนนะถูกแล้ว
My spidey sense.
นี่ไง Spider Sense ถ้าเกิดเห็นเป็นสีแบบนี้แสดงว่าต้องใช้
Something
Spider Sense แน่นอนครับ เดี๋ยวมาตรงนี้ โอ้ย กด K เคมย้ำ เคมย้ำเพื่อการดึง ดึง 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 เราต้องดึงนะครับ ดึง ดึงให้เครื่องปั่นไฟมันพัง ช็อตไหม เรียบร้อย Spider Sense อีกรอบนึง กดก็จะเห็นว่าตรงนี้ มันขึ้นให้เรา ไปทำภารกิจกันเลย Let's go fucking go ผมจะไม่มัวเก็บเก็บไอเทมนะครับ เพราะว่า จะเล่นให้ทุกท่านได้ดูเลยว่าความเหมือนเป็นยังไง แต่ผมว่าเกมนี้ part เดียวคงจะไม่พอแล้วครับ part เดียวไม่พอนะครับ part เดียวมันมันยังไม่มันครับ ต้องมี part สอง
Seems like I've got my hands full with you.
อย่าหวังเลยว่าจะจับฉันได้ แม่ ทำอะไร ฮ่าฮ่าจัดมาจะมาจะมวยจะคุยแล้วก็จัดมา
This guy doesn't give up.
ฮ่าฮ่า
Let's find a way to take this thing down.
เกมนี้มันเหมือนจริงๆอะผมชอบจังเลยโอ้จริงไง ตรงนี้เขาบอกให้เปลี่ยนเป็นใครอะ The Hulk ครับ แล้วเขาให้กดตัว U ค้าง มันจะเกิดอะไรขึ้นอี เอ้ยเออลูกเล่นใหม่ครับ กลายเป็นบรูซแบนเนอร์ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว อ๋อเดี๋ยวนะครับ เราต้องการเป็นสไปเดอร์แมนก่อน เพื่อทำการปล่อยยายขึ้นไป ชึบ บูเบนเนอร์
Doctor Banner,
ว่าผม
this might be a good time for you to get angry.
อ๋อ บอกว่าให้ให้ด็อกให้ด็อกเตอร์แบนเนอร์นะครับ ให้ขึ้น ให้ขึ้นไปข้างบน โอ้ยโอ้ยต่อยเลย อืม รู้จักมวยไทยไหมฮะนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นแบนเนอร์นะครับ เพื่อเคลียร์ทาง แล้วก็ขึ้นไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตัวยูครั้งอีกรอบหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เบง เบงฮัก
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
ฮักมา ฮัก อ๋อครับผม ให้ทำงี้นะครับ นี่เลย จ้วงเลย เราก็จะได้ลูกบาศก์น้ำมานะครับ เราก็จะมาเสียรอบกลายเป็นบูธแบนเนอร์อีกทีนึงตอกลงไป เกิดกลายเป็นบูธแบนเนอร์เขาจะฉลาดนะครับ แล้วเขาสามารถซ่อมได้ ซ่อมเลย ซ่อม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 เร็ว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 อย่ายืนรอพ่อมันตะลิบบิน เอาอยู่นี่อยู่นี่ กดตัวยูนะครับ เพื่อการขึ้น เพื่อขึ้นเลย ฉีดแม่ง
Oh no!
ทราย
I'm melting!
ทรายเจอน้ำ มีทรายเยอะขนาดไหน เจอน้ำเข้าไปเดี๋ยวก็ร้องอืม
No, wait, I mean, I'm solidifying! Solidifying! Oh, what a world! No!
อืม ตายซะ ตายซะ กระโดดแบบสโลเลยบูธแบนเนอร์ ฮ่าฮ่าเจ๋งจริง เจ๋งจริงอะไรจริงกับเขานี่ไง บูธแบนเนอร์ครับผม กลายเป็นฮัก เอ้า
I don't have enough problems without getting sand in this costume.
เดี๋ยวครับ เกมนี้ก็บอกบอกไว้ก่อนเลยครับ สามารถเล่น single player กับ multiplayer ได้นะครับ สามารถสามารถเล่นได้สองคนนะครับ เกมนี้ แต่คุณต้องมีจอยนะครับผม ผมแนะนำให้มีจอยนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไง
Me? I'm not pulling any more punches!
คุณต้องมี จอยนะครับเพื่อการเล่นสองคนนะครับผม เฮ้ย อย่าปั๊มมาสิ อย่าปั๊มมา
This guy's attacks are so fast.
อีหลบหลบหลบ
Talk about your quicksand, I've definitely got a sinking feeling right now.
อะไรเหรอครับ ให้อะไรนะ พีชกลับไปที่ วาย เจ หรือวันจำอ๋อ ให้กลายเป็นบูทให้กลายเป็นฮักครับ
I hate to hammer a point home.
มาตรงนี้เหรอ
You just won't take a hit.
กด H ครับ นี่ทุบอย่างนี้ไง จากนั้นเราก็เป็น สไปเดอร์แมน ประกอบครับผม เร็วๆประกอบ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 มันคืออะไรเหรอ อ๋อ จากนั้นก็กลายเป็นเดอะฮัก ฮักใช่ไหมฮักใช่ไหมฮักแน่นอนครับผม ถ้าเกิดตัวแบบนี้ มีที่จับแบบนี้ก็ต้องเดอะฮัก รอ รอสัญญาณครับ นี่ครับ คือตัว H อย่างนี้แล้วก็ปาเลย นี่นะครับ เกมนี้มันผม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 พูดหลายรอบนะครับว่ามันมันเหมือนมันเหมือน มันมันเหมือนจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกเลยคุณดูได้เลยครับเนี่ย ยืนยันเลยเลยมีคลิปด้วยเนี่ยเห็นไหมเหมือนไหมครับ เอฟเฟกต์เหมือนนะครับ ดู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 ฮักเออ
You got me that.
หน้าซีเรียสมากเลย หน้าเหมือนคนไม่ ได้ถ่ายมาสามวัน <laughs>
I'll still beat you to the punch.
I hate to hammer a point home.
เฮ้ยระวัง ระวังกระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบ
You just won't take a hit!
กระโดดหลบ กันแล้วการแล้วผมแล้วการการที่คุณจะแคสเกมเนี่ยครับมันมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายๆเลยครับ คุณต้องมีไมค์โอ้ยผมจะมาพากย์มาไหมพวกคุณฟังครับว่าวิธีการแคสเกมยังไง เอาละครับผมก็จะเล่นไปเป็น chapter นะครับผม ผมชอบมาก เกมเนี้ยผมลองนี่นะครับผมผมผมเพิ่งลองเล่นนะครับเนี่ย ผมรักเลยอ่ะเกมเนี้ยผมชอบเขาเลยอ่ะโอ้ของเขาดีจริงอะไรจริง ดีดีสัสๆเลย <laughs> นี่พังซาจากนี้ให้กดตัว เค เพื่อสับสวิตช์นี่น้ำมาแล้วเต็มถังเลย เต็มถังเต็มถัง เต็มถังเฮ้ย
Spider sense again.
spider sense เย่ ทำให้เราสามารถมองเห็นได้นะครับในสิ่งที่มันซ่อนอยู่มาแซนแมนฉันจะฆ่าแกโยดึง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  ก็ช่วยไปถ้าท่านถ้าพวกท่านดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นนะครับ เอาละครับมันจะจบได้ยังครับผมก็เริ่มมวยแล้วครับสู้กับมันมาสองรอบแล้วครับมันก็คืนชีพอยู่นั่นแล้วไม่มีหัวใจบอกด้วยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวฮักแน่นอนเดี๋ยวนะ ฮักจากก้อน แอ็กซ์ตรีมและ ยกขึ้น ประกัดแล้วก็นี่เลยนี่ต่อยทรายเจ็บมือเปล่าๆครับ เฮ้อฮักยิ้มภาคนี้เดอะฮักน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย <laughs> กลายเป็น กลายเป็นอินดี้ไปผม <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงเราชาวร็อกครับผม เฮ้ยปล่อยกู้เข้าไปแล้ว <laughs> อาโบมิเนชั่นไม่ยอมเข้าครับผม
Secure that cosmic brick, Coulson.
โอ้ที่นี่เป็นยังไงบ้าง เนี่ยเก็บกวาดได้ดีมาก
Make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis.
Yes, sir.
เข้าใจแล้ว อ๋อนิกฟิวรี่สั่งงานนะครับอีรับดี เออแม่นมาก
Uh, Hulk, can you help with some of this debris?
ถามฮัก ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้พูดได้เท่าไหร่แล้วผมยังจำไม่ได้ที แล้วฮักมันก็ทำงานจริงๆด้วย
You're calling them cosmic bricks?
ภาคนี้ ไม่น่าเชื่อ
They came from the Sky Surfer you encountered.
ว่าไง นิก
I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them.
กวาด ฮักกวาด ปืน โอ้ ย โอ้ภาคนี้ คุณคุณไม่เล่นแล้วคุณจะเสียใจครับมันดีมากดีดี
Thanks for your help, Spider-Man. There's always a place in this operation for a hero like you.
ดีมันดีมากเลยอ่ะ โอ้ยดูสิสวยมากเลย
Like I have time for that. I've got a trigonometry exam tomorrow. Uh, my aunt needs me to pick up a dozen eggs,
lego ผมก็ชอบนะครับเป็น แต่ผมไม่ได้เป็นถึงกับบ้านเลโก้นะครับแต่ของมาเวลผมชอบจริงๆนะครับ
and I'm drowning in angst.
So, who's behind all this?
เฮ้ยสองคนนี้เข้าขากันได้ดี
What exactly are they up to? And will it cut into my hot tub time?
เป็นไง
I don't know. I wish I knew, and yes.
มันมันนะครับเกมเนี้ย
Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers.
สนุก มาก ครับผม ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับพอใจสุดๆกด Subscribe เลยครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมและอย่าลืมดูคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมทุกสัปดาห์นะครับสวัสดีครับ